เรื่องคลื่นของอาจารย์ศราวุธกัน เนี่ยโจทย์ข้อนี้เขาให้เราใช้ v เท่ากับ f lambda v คือความเร็ว
ฮะนี่คืออะไรนะ
ความเร็ว f เท่ากับความถี่ lambda คือความยาว เข้าใจกันไหมครับ
เราไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่
ทำไมถึงไม่เข้าใจอ่ะ
มันเนี่ยคือไม่เดี๋ยวมันมีเสียงรบกวนอ่ะรำคาญอ่ะ
เออเราไม่ได้ยินเลยอ่ะได้ยินหรอ
ดังๆได้ปะ
เออพูดกี่ครั้งเราไม่ได้ยินเราเพิ่งเราไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะเราเหนื่อย
ก็เราไม่ได้ยินน่ะขอใหม่อีกทีไม่ได้หรอไม่รู้ว่าเสียงอะไรเนี่ย โอ้ยทำอย่างนี้ดิก็เราไม่ได้ยินน่ะนะขออีกรอบนะ ให้เรานะ
เอาเพื่อนๆติวกันถึงไหนแล้ววะ
ติวก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเสียงอะไรไม่รู้รบกวน
ได้ยิน
แล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมเราถึงได้ยินเสียง
คลื่นเสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุพลังงาน จากการสั่นของวัตถุถ่ายทอดให้กับโมเลกุลของอากาศสั่น และถ่ายทอดพลังงานที่ได้รับแก่โมเลกุลต่อไปเรื่อยๆ กลายเป็นส่วนอัดและส่วนขยายของโมเลกุลอากาศ
เสียง หู หูประกอบด้วยหูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นใน เมื่อมีเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเข้าไปในรูหู จะกระทบกับเอียดัมหรือเยื่อแก้วหู เข้าไปในคอเคลีย คอเคลียจะแปลงคลื่นปรับให้สมดุล แล้วจะส่งคลื่นนั้นไปยังสมอง สมองจะสามารถรับรู้ได้ว่าเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงนั้นเป็นเสียงใด
พวกเราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะ
เข้าใจแล้ว เฮ้ยงั้นพวกเราไปเจอกันที่อื่นดีกว่า
ไป
พอแล้วลุกแล้ว
เฮ้ยรู้แล้ว